สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม ROV กันอีกครั้งหนึงเนาะ วันนี้เราก็จะมาเล่นเป็นตัว Ishar นะครับ ผมก็ไม่รู้นะว่า Ishar ติด meta หรือเปล่าเนาะแต่สำหรับที่ผมเล่นก็ ถือว่าเล่นง่ายนะผมว่าแล้วก็มัน damage ค่อนข้างแรงด้วยสำหรับผมเนาะในช่วง late game ช่วงต้นเกมก็ต่อได้นิดหน่อยนะเอา furball ไปตีนะครับ แล้วก็ ผมขอโทษด้วยเนาะที่ช่วงนี้ไม่ได้ลงคลิปเลยนะครับ เพราะว่า ติดเรียนแล้วก็มีการบ้านค่อนข้างเยอะเนาะผมเลยไม่มีเวลาอัดเท่าไหร่นะครับ โอเค วันนี้เราก็ว่างแล้วก็ มาอัดกันเนาะ โอเค เดี๋ยวผมจะอธิบาย skill ของไอชาคร่าวๆแล้วกัน skill หนึ่งของไอชาก็สามารถเก็บได้สอง stack stack แรกเออมันจะเป็นสีฟ้าๆใช่ไหมแต่ stack ที่สองมันจะเป็นเหมือนสีออกส้มๆนิดนึง พอปาครั้งที่สามไปมันจะเออพอปาโดนฮีโร่ใช่ไหมเรา เราก็เหมือนจะสร้างเห็ดขึ้นมาไว้กันตรงทางที่ศัตรูกำลังจะเดินไปอะ ทำให้เวลาศัตรูเดินไปมันก็จะติดคือแบบนานแบบอย่างนี้เนาะ ส่วน skill สองของไอชาก็คือเรียก furball กลับมาแค่นั้นเนาะ แต่ตอนเรียก furball กลับมามันก็จะมีเอฟเฟกต์อีกอย่าง ก็คือถ้าศัตรูอยู่ใกล้ๆตัวเราแล้วก็เราเรียกเอ่อน้องของไอชามาเรียกเป็นน้องไอชาแล้วกันเนี่ยน้องไอตัวขาวเนี่ย ถ้าเราเรียกมาใกล้ๆแล้วโดนแล้วเอ่อศัตรูอยู่ใกล้ๆพอดีจะทำการ knock up ศัตรูให้ลอยขึ้นประมาณ ไม่รู้ว่ากี่วิ ศูนย์จุดห้า หรือ หนึ่ง วิผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ก็ค่อนข้างนานอยู่นะ สำหรับผมเนาะ แล้วก็ skill ultimate ของน้องไอชาก็คือน้องไอชาจะให้ furball เออใช่ชื่อ furball น้องไอชาจะให้ furball กระโดดเข้าไปเอ่อตรงตรงที่เราเลือกเนาะ แล้วก็ไอชาจะอยู่วงตรงกลางพอดีแล้วถ้าใครอยู่ในวงนั้นก็ furball ของเราก็จะตีตัวฮีโร่ตัวนั้นเนาะ ส่วนเอ่อถ้า อืมถ้าอยู่ข้างนอกของวง skill furball มันจะเป็นการ slow ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนาะก็ถือว่าโอเคเลย
Nice.
ก็น่าจะมีแค่นี้ส่วน passive นี่น่าจะเป็นของ furball อะไรสักอย่างที่ผมก็จำไม่ค่อยได้เนาะ คือผมไม่ได้ main ตัวนี้เท่าไหร่ผมก็แค่เอามาลองเล่นใน rank ดูนะครับโอเคครับเดี๋ยวผมก็จะพูดเกี่ยวกับการเดินเกมของผมเนาะ วิธีการเดินเกมของผมก็คือถ้าตอนเริ่มเกมมาใช่ไหมก็เราก็เคลียร์ wave กลางไปก่อน แล้วเราก็ไปช่วย gank ตรงเลน carry เนาะส่วน wave ที่สองที่กำลังมาเราก็ให้ป่าเคลียร์เนาะเพื่อป่าจะได้ตังค์นะครับ อันนี้น่าจะเป็น trick ที่ mage แทบทุกคนใช้อยู่แล้ว น่าจะทุกคนเลยแหละ ไม่ไม่น่าจะแทบแหละ นอกจากคนห่วงเนาะ พอเราให้ป่าเคลียร์เสร็จแล้วก็ขึ้นมา ช่วยเลน carry เนาะแล้วพอช่วยเสร็จแล้วก็ลงไปเคลียร์ creep บ้างก็ได้เพราะว่าบางที off เขาก็แบบ เผื่อ fight ใช่ไหมแล้วก็มีคนเคลียร์กลางมันจะเสียตังค์ฟรีเนาะ ถ้ากลางมีใครกันเราก็ควรกลับไปกันเนาะอย่าปล่อย creep เสียนะครับมันไม่คุ้มเนาะ ส่วนวิธีการเล่นของน้องไอชาก็ เล่นง่ายๆก็คือเหมือนเอา furball เข้าไปต่อเรื่อยๆเนี่ยแหละคือเล่นง่ายดีตัวเราไม่ต้องเข้าไปเสี่ยงเลยเนาะ พยายามเดินไกลๆตัวฮีโร่เนาะแล้วก็ใช้ skill หนึ่งเพื่อให้ furball เข้าไปตีก็ได้นะครับ พยายามเก็บ stack skill หนึ่งให้โดนเนาะเพราะว่าเวลาเราปาครั้งที่สามอะเวลามี stack ของสีสีส้มๆอะ พอเราปาปุ๊บมันจะเป็นเห็ดขึ้นมาเนาะมันสามารถกันศัตรูไม่ให้เดินผ่านไปทางที่ศัตรู อยู่ข้างหลังได้เออประมาณนี้ มันจะเล่นง่ายกว่านะครับก็จะมีประมาณนี้เนาะของการเล่นไอชา แค่ให้ furball เข้าไปต่อ อะไรอย่างงี้เนาะให้ furball เข้าไปต่อก็พอ <laughs> สุก้า <laughs> คืออะไรวะคือจะโดดใส่ยีน่าเหรอหรือว่าจะแย่ง creep หาจัด โอเคมาสู่ในเกมกันต่อดีกว่า เดี๋ยวพอเราเคลียร์กลางเสร็จเราก็ขึ้นไป gank เลนบนเนาะพยายาม gank กับ carry หรือไม่แน่เราก็เดินกับ roam ก็ได้เนาะถ้า roam พาเดินเราก็เดินกับ roam ก็ได้นะครับ อะไรประมาณนี้เนาะ แต่ตรงนี้คือ อยู่ดีๆเอนโซก็มาไล่เฉย ดีนั้นรอดถ้าไม่รอดที่ตายนะเนี่ย ทีนี้ furball เราตายพยายามอย่าให้ furball เราตายเนาะถ้า furball เราตายฝั่งศัตรูเขาจะได้ตังค์ด้วยเนาะ พยายามเรียก furball กลับมาด้วยนะครับอะไรประมาณนี้เนาะอ๋อผมลืมบอกอีกอย่างหนึ่ง skill สองของไอชาถ้าเอ่อ จะมีหรือไม่มี furball ก็ได้เวลากดใช้อะมันจะวิ่งเร็ว ขึ้นประมาณเท่าไหร่ไม่แน่ใจผมก็จำไม่ค่อยได้แล้วแต่วิ่งเร็วขึ้น นั่นแหละเนาะลืมบอกตรงนี้ไป พอเราเคลียร์กลางเสร็จเราก็ขึ้นไปหา carry ไปอยู่ช่วยเลน carry เนาะ ถ้าเลน carry แตกเดี๋ยวเราก็จะสลับให้ carry ไปอยู่เลนคองเนาะ อันนี้น่าจะเป็น trick ง่ายๆสุดแล้วสำหรับคนที่เล่น ROV น่าจะพอรู้กันอยู่อะไรประมาณนี้เนาะ เราได้ตัวหนึ่งก็โอเคอยู่ได้ carry เข้ามาคุ้มมาก ตัว mage ของเรานี่ถ้าแลกกับเอ่อ carry ป่าหรือว่า mage ฝั่งดูได้นี่ถือว่าคุ้มเนาะ ถ้ายิ่งเราฆ่าป่าได้แล้วเราไม่ตายนี่ถือว่าคุ้มมากๆทำให้ฝั่งนู้นเล่นยากขึ้นกว่าเดิมด้วย แล้วก็เอ่อ trick ของไอชาอีกอย่างหนึ่งก็คือ เราสามารถให้ furball เข้าไปตีป้อมโดยที่ไม่มี creep ได้เนาะ เหมือนจะเป็นการแทงอย่างหนึ่งเพื่อตีป้อมก็ได้เนาะเวลาเราไม่มี creep เราให้ furball เข้าไปตีป้อมแล้วก็ให้เพื่อนเราเข้าไปตีตามก็ได้นะครับ หรือว่าเราจะให้ furball เราเข้าไปตีป้อมอย่างเดียวก็ได้เหมือนกันแล้วแต่คนจะใช้เนาะ trick นี้ น่าจะคนเล่นไอชาน่าจะพอรู้ trick นี้อยู่แล้วแหละ แต่จะมี trick อื่นมากกว่านี้เนาะผมก็ยังไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันเพราะผมก็เล่นเล่นไม่ไหวเท่าไหร่สำหรับตัวไอชานะครับแล้วก็ถ้าผมเล่นในคลิปนี้มันรู้สึกเอ่อแปลกๆแล้วมันอาจจะขัดใจใครผมขอโทษด้วยนะเพราะว่าผมยังเล่นไม่ค่อยช่ำเท่าไหร่นะครับสำหรับไอชาเนาะ ผมเล่นได้ไม่ถึงร้อยตาไม่ถึงร้อยตาแหละถ้าเล่นมากกว่านี้ผมจะช่ำมากกว่านี้อีกสำหรับการปา skill หนึ่งเนาะบางที skill หนึ่งผมก็ไม่โดนเนี่ย บางทีก็โดนบางทีก็ไม่โดนนะแต่ส่วนใหญ่ก็ถ้าจำเป็นผมคิดว่าควรให้เอ่อตอนเก็บ stack Furball ของท่าหนึ่ง แล้วมันเป็น stack สีส้มอ่ะควรปาให้โดนครับมันจะคุ้มเนาะ เพราะถ้าปาโดนมันสามารถทำให้เหมือนเป็นการ mini stun mini stun ศัตรูได้ชัวร์ๆเลย แล้วเราอาจจะฆ่าเขาได้ด้วยเนาะ ดังนั้นก็ควรปา skill หนึ่งให้โดนแม่นๆเนาะ แล้วก็ส่วนเรื่องของ rune item พลังแฝงเดี๋ยวผมก็ จะใส่ไว้ตอนท้ายคลิปเนาะก็ถ้า ใครอยากรู้เรื่อง rune item พลังแฝงผมก็รอดูท้ายคลิปได้เลยนะครับ เรามาอยู่กันในเกมต่อนะครับ <laughs> โอเคเนี่ยพอเราพอเวลาเพื่อน fight เราอย่าพยายามไปตี creep เนาะเพราะบางทีถ้าเราไปตี creep แล้ว แล้วเพื่อนเรา fight อยู่เงี้ย fight เราอาจจะแพ้แล้วเราอาจจะแพ้ไปเลยก็ได้นะ เวลาเพื่อน fight แล้วก็คนเข้า fight ด้วยเนาะไม่ควรแบบ ปล่อยให้เพื่อน fight แล้วก็ เราเคลียร์ creep เนาะแต่ถ้าเราเป็นตัวที่ fight ไม่เก่งแต่เราดันเลนเก่งก็ ไม่อีกเรื่องเนาะแล้วแต่ วิธีการเล่นของแต่ละคนด้วยแล้วก็ รูปเกมด้วยนะครับมัน อาจจะพูดได้แบบนี้ได้ยากหน่อยอาจจะเป็นที่รูปเกมด้วยนั่นแหละครับ โอเคเดี๋ยวพอเรา fight เสร็จแล้วก็ ถ้าเราไม่รู้จะทำอะไรต่อเราก็มาเคลียร์เลนก่อนก็ได้เนาะ อย่าพยายามไปแย่งเอ่อ creep ป่าของป่าเนาะ เพราะว่าถ้าแย่งไปเดี๋ยวไอ้โดนบ่นไม่เท่าไหร่เดี๋ยวเขาจะ ฟาร์มเผื่อยังฟาร์มไม่เสร็จใช่ป่ะแล้วเราไปแย่งเขาอะแล้วเขาก็ฟาร์มไม่ขึ้นอะไรเงี้ย มันจะทำให้ฟาร์มของเราเล่นค่อนข้างยากเนาะถ้าป่าเราฟาร์มแล้วมันเก็บ stack ไม่ครบนะครับ ก็เนี่ยพอมีเลนมาเราก็เคลียร์ไปนะครับมี fight แล้วก็ไป gank กับเพื่อนเพื่อไป fight เนาะการเล่น team fight ของไอชาก็พยายามให้ Furball เข้าไปตีอย่างเดียวเนาะอย่าให้ตัวละครของไอชาเข้าไปใกล้เกินเนาะเพราะว่าไอชาเป็นตัวที่ค่อนข้างบางแล้วก็ซีซี ตัวไอชาแทบไม่มีนะครับมีแค่ประมาณท่าหนึ่งที่ต้องเก็บ stack กับท่าสองที่ต้องเรียก Furball มา ถ้า Furball ตายก็จะไม่มีซีซีท่านี้เลยเนาะ เนี่ยอันนี้คือผมพลาดแล้วเพราะว่าเข้าไปใกล้มาก เนี่ยยังดีนะที่ยังหนีจากยีน่าได้แต่ก็หนีไม่พ้นอยู่ดี โอเคเนี่ยเราก็คอยต่อไกลๆไปเนาะตรงนี้เอนโซมาแล้วก็ตีไป อันนี้ผมกลับว่าจะไปทางข้างล่างหน่อยแต่เอนโซมาทีนี้ยีน่ามีหน้ามาอีกโอ้ตายไม่รอด <laughs> ไม่รอดแน่ๆเนี่ยดิโดนตาย หลังจากที่ผมลงคลิปนี้ไปผมน่าจะลงคลิปทุกวันจันทร์อังคารเนาะแต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าถ้าลงคลิปนี้ไปวันจันทร์แต่วันอังคารจะมีคลิปหรือเปล่าเนาะเดี๋ยวต้องรอดูอีกทีนะครับถ้ามีเดี๋ยวก็จะอัพลงวันอังคารเลยเนาะแต่ถ้าไม่มีก็จะไปจันทร์หน้าแล้วก็อังคารต่อ ส่วนวันศุกร์ที่บางทีผมลงคลิปผมคิดว่าผมอาจจะลงเป็นคลิปอืมเกมอื่นก็ได้หรือไม่แน่ก็เกมนี้ต้องดูก่อนนะครับว่าผมจะเล่นเกมอื่นหรือเปล่าเนาะ ไม่แน่ผมอาจจะวันศุกร์อาจจะตัดคลิปไฮไลท์แล้วก็ทำเป็นคลิปตลกก็ได้อาจจะเนาะต้องดูอีกทีนะครับ โอเคครับคลิปนี้ผมก็น่าจะพูดแค่นี้เนาะไม่น่าจะมี trick อะไรเท่าไหร่แล้วสำหรับการเดินเกมการเล่นไอชานะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเนาะ โอเคครับผมก็ไปแล้วครับบ๊ายบายครับ
Run.
Hello, motherfucker.
Smoke weed every day. Smoke weed every day.
Dance, dance to the dead, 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 dance to the dead, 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 dance, dance to the dead, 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 dance to the dead, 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 dead.